สบายดีเด้อพี่น้อง มาแซบๆ นำกันเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ มีอันแกงหน่อไม้เนาะ ใส่เห็ดหูหนู แล้วก็ใส่กระดูกหมูพี่น้อง ใส่ผักขะแยงหอมๆ แล้วก็เนียนมะเขือเนาะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำหวาน น้ำหวานถั่ว นี่ก็อันต้มเค็มพี่น้อง หรือว่าต้มพะโล้ มาแซบๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเช้าคือเก่า กินข้าวบรรยากาศกับอันตากแดดนำหน่อยหนึ่งเนาะ มาแซบๆ นำกันเด้อ ปิ้งกุ้ง ปิ้งกุ้งนะ เอามีดผ่านี่ไปดิ แซบๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กิน กิน แตง แตงกับอันนั้น เนี่ยมากล้องแจ้ง คันใสๆ จั่งซี้แม่นอันศูนย์ไทยแท้โดยโทรศัพท์ จื่อไว้ซื้อโทรศัพท์นะ หวาน เอาคำใหญ่ๆ กับเนียนมะเขือพี่น้อง เข้ากันดีเลยเนี่ย เนียนมะเขือ แซ่บ จ้อนหยัง มื้อนี้บ่มีโดดหำ มีอยู่อัน
บ่มีหยังหรอก คันมาตักมา
สองสามคันโดดจอดอยู่หั่น มื้อวานนี่หลายอีหลีบัดโดดวานนี่
อยู่ไหน อยู่นอก
อยู่นอกทางเข้าหั่นแหละ ต้มเค็ม หรือว่าต้มพะโล้เนาะ ทางลาวจะเอิ้นต้มเค็ม
เคยลงอยู่ในกัน
หึ
เคยลง
เคยบ่ คันแบบไหนเท่าไหร่
150,000 150,000 10 ล้อพุ่นยัง 200,000
คัน 10 ล้อยัง 200,000 บ่
โอ้ย ลงคราวเดียว 150,000 ก็เอา
แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดหูหนู ใส่กระดูก ของกินบัวผันซื้อเอาอีกเด้อพี่น้อง ยามเช้า นี่แหละอัน ตักไข่ให้เพิ่นอีกก่อนตี้นี่ อ้าว แซ่บๆ สะดา
หัวละ
ความได้เงินดูเอ้ยเฮ็ด
มันหนูอะไรมือให้มาไปเอาอยู่เลย
กินข้าวฟังเสียงพิณนำเด้อพี่น้องม่วนๆ เนี่ยมะเขือแซ่บ
เราเสียงมาไทยออกมา ของเราอ่ะ ไม่อยู่บ่อน เรา
ของไผของไผมันจ้างนำไผจ้างไผมา
เขาหนอนได้
เดี๋ยวจ้างไผมามันจ้างมาให้ไส
เบิดละนี่ก็ไม่แม่ปีก็ไม่ตก
<laughs> บ่ได้ทางมาใหม่ <laughs> งานใหม่ <laughs> ใหญ่บ่ได้ใส่ <laughs> โอ้ผู้นี้อันได้ว่าโอ้เจ๊ก็หัวขวนเจ๊ผัวมาเจ๊แท้แท้ ก็หัวขวนว่าโอ้ดีเด้อเจ๊ว่าตัวตึงในหม้องเฮ็ดเวียกเด้อว่าก็หัวขวน เจ๊ก็ให้เงินแจกเงินแสนปลายได้ว่า คนละแสนปลายเพิ่นนี่ก็ได้หลายคือกันนะว่า แต่ว่าแจกในห้องเบิด
วันนี้ล่าสุดได้บอกยังหนักแล้วก็แห้ง เอาไว้คือกัน
<laughs> ตอนนั้นยังบ่ได้ปานใดเด้อหั่นแต่เว้นพุ่น แต่ก็มีแต่พวกเฮ็ดเวียกนำกันหั้นแหละไอ้ยาถอนเขาบ่ถือสาดอกเขาจักนิสัยอยู่
เขาจ้างเราเขาเป็นงานที่เขากู้โมโบปาคนจริงเนาะ เขาจะย่านมันที่นอกแบบเนาะ
อย่าให้เมา
โอ้นักเลงแท้
อย่าให้เมา
ผมบ่เชิญ
<laughs>
อย่า
มางานเนี่ย
อย่าเบียร์ลงก็ เบียร์ลง
มีคนร้อยไทยหัวอยู่ยังเนาะ ไปลงติ๊กต็อกลังไงเดี๋ยวยัง
ถ่ายวิดีโอฮะ มีแต่เพิ่นที่ถ่าย ไลฟ์สดตลอด หึ อืม โอ้กินกุ้งเอาแกะกุ้งให้น้องแหน่หำ แกะกุ้งให้น้องแหน่ค่ะ
ผมมีตังเหล่าอยู่ ฮะมีตังเหล่า
ต่างชาติต่างชาติต่างดาว <laughs> อ่านทำไมยัง อันขอให้เจอันเจมาเลี้ยงมื้อนี้เจมาเลี้ยงขอให้เจ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเบิดทุกคนเด้อมาเลี้ยงลูกน้องต่างชาติต่างดาว <laughs> ต่างชาติต่างดาว <laughs> อีดาคอมเมนต์อยู่ว่าต่างชาติต่างดาว
มีอะไรบ้าง
แม่บักเสือก็หัวแต่หัวว่ามึงบ่ถามนำมื้อเช้านี่เนาะเห็นมึงมึงกิน
มากินดิ
เออแก้กุ้งแล้ว
อืมบาง มันแซ่บ
โอ้ข้าวเช้าเอาเงินมานั่งข้าวพัด
แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนู
ต้องโดนเป็นพันปลายกว่าวัน
กูใช้ปองเบียร์เนาะ
บ่โอ้
ว่าป๋อง
บ่
คือว่าเราแล้วกินผู้เดียววะนี่เออเนาะ
<laughs> ให้ได้กินแม่คนกิน
เงิน
พอกินเขาได้เงินคืน คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่เขามาให้กำลังใจเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ เบิ่งโฆษณาให้นำนี่เด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจเด้อพอได้มีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ
ขนม